สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะจะเฉิมกับสิพาพี่น้องไปขายของนำกันค่ะไปเอาปลาขึ้นมาแล้วนะคะส่วนหนึ่งเขาก็ขายให้เป็นราคาส่งไปแล้วเนาะพี่น้องและอีกส่วนหนึ่งเราเฉิมก็เลยจะมาเลาะขายค่ะมีจะเอาไปเลาะขายมื้อนี้ก็จะมีเนาะค่ะเนี่ย ปลาโลดค่ะเดี๋ยวทายพี่น้องบ้างได้เถอะ ปลาโลดน้อยค่ะปลาโลดเนาะค่ะปลากระแยงค่ะ อันนี้ปลาเค็งเนาะเขาจะเลือกตั้งอันตัวนี่มาส่วนส่วนตัวขายส่งนะขายเป็นราคาปลาเค็งไงปลาเค็งหมูเลยแล้วก็ปลาคอค่ะปลาคอหลายก็มูปลาคอกะละมังหนึงเปิดให้เบิ้งอันบ่ได้เนาะพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวอันจะเสริมสิเปิดให้เบิ้งมันนี่ก็เลยสิแพ็คปลาเนี่ยค่ะเพราะว่าเพิ่นหน่อยเทศถุงละสามสิบบาทปลากระแยงนะเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
เสริมกับสิเฮ็ดไปน้ำนะค่ะแพ็คถุงไปน้ำเนี่ยพี่น้อง อืม เอ้ย ถุงละสามสิบ ตัวเงี้ยด้วยเพิ่นกัน สามสี่สิบไปโหลด หนึ่งสองสามสี่ เอา นี่ สามสิบค่ะ หนึ่งถุงเดี๋ยวค่อยหาเนี่ยมาใส่เนาะเธอเนาะ อืม มาสามสิบบาทปลากระแยงค่ะปลาหนอง ปลาธรรมชาติค่ะ โอ้ยเอา <laughs> ไปใส่น้ำแข็งไว้โอ้โอ้อย่าเพิ่งดิ้นเด้อลูกเด้อ แม่ค้าแหงแบบไปข่ามือไหม ไม่ได้เก่งคือเพิ่นดิค่ะ ราคาขายกับราคาแบบขายง่ายๆไปเลยเนาะเธอเนาะ ปวดมือแน่ค่ะหัวตะเสาแน่ปลาดุกปัก แถมอีกตัวนึง แถมมาแถมอีกค่ะอืม เงียงเพิ่นน่ะคมนี่ น้ำออกก่อน แพ็กไปแพ็กไปค่ะ แพ็กไปแพ็กไป ได้แซ่นี่ไว้ ย่านเพิ่นบ่สด คุณน่ะจับค่อยๆกันเลยจุบจิบจุบจิบเด้มแห้งอันโตตายนี่ต้องระวังเพราะว่าเพิ่นแข็ง ขายป่าเด้อค่ะเป็นแม่ค้าขายป่าเมื่อนี่ เติมไปอีกกัน อืม อืมอืม เดี๋ยวค่อยหาเนี่ยมาใส่ แพ็กปากกระแงงนี่แหละพี่น้อง ถุงละสามสิบบาทค่ะ แถมไปอีก โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปวดจะได้หนิปากกระแงงเนี่ยเราบ่ปวดเด้อค่ะ เลือกเอาเนาะให้เพิ่นไปเลือกเอา ละหาสามเดี๋ยวจะได้ใส่สามนี่แหละ แพ็กคนเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะเสริมแพ็กปากกระแงงเสร็จกันค่ะคุณนะปากกระแงงตุยๆน่ะเบิ่งเด้อพี่น้องคุณนะ อืมงามบ่ค่ะ อืม จุบจิบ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 ตรงนี้นี่ กระมังไง เดี๋ยวนี้ไปตักปลาคอซะดิค่ะก็ได้เอาตักโลด แม่ค้าปลาจำเป็นเนาะ มีอย่างก็อยากขายหมดพี่น้อง ก็จะเป็นรายได้ก็ขายไปตรงนี้ก็ได้รายก็มอง ใส่หมดเลย นี่เลยตรงนี้ มาพี่น้องถุงสุดท้ายละ ไปค่ะปะเนี่ยเสริมกับสิแพ็คปลากระแยงแค่นี้ล่ะนอกนั้นจะไปขายเป็นโลเอาค่ะ โอ้ถุงนี้เลยหลาย ตามสิบบาทค่ะคุณถุงหนึ่งเดี๋ยวจะใส่กระมังนี่ดอก
ไปครับ ไปครับพี่น้อง
ไปค่ะพี่น้องมีปลากระแยงปลารดเนาะค่ะปลาเข็งหมูปลาเข็งหมูใหญ่นี่โอ้ย แล้วก็จะมีปลาดุกเนาะค่ะปลาดุกนะเฮาแล้วกับปลาช่อนค่ะไปขายของก็เด้อพี่น้องมื้อนี่ได้ป่ามาหลายอยู่ค่ะ ไปค่ะเขาจะไปบ้านนาสูตรเด้อค่ะมื้อนี้พี่น้อง ไปบ้านนาสูตรค่ะ สิไปเปิดตลาดบ้านนาสูตรเล็กๆเนาะค่ะจะมีป่าคอป่ากระแยงนี่แหละค่ะขายค่ะ รถมีสองถุง มีปลากระแยงตามสิบบาทจ้า
คิดจังไดเอาปากกะแยง
<laughs> เบิ่งเนี่ยมันหมูคือใครเหมือนมันตักคนอ่ะ
บ่ลูก
<laughs> สามสิบบาทค่ะปลากระแยงปลากระแยงหนองมาค้าธรรมศาสตร์เขา
แกงเส้นน้ำไม่ชมครับ
<laughs> สองถุงเนาะค่ะ ยังมือยังไม่ได้แลกที่แม่มีไปหน่อยป่ะแม่ จ้า
เอาลูก อันนี้ปลาคอโล
ปลาคอรสละเจ็ดสิบจ้า
เอานั่น ขอรวมครับ
จ้า
ย้ายปากกะแยง
ปลากระแยงถุงละสามสิบบาท
ถุงอะไร ตัวนี้ไง เครื่องเครื่องโลบ่เนี่ยละหอดเครื่องบ่ลูกบ่บ่หอดบ่
จ้าตัวยังไง บอจ้าบ่หอดเกินสามสี่ขีด
อืม ปลาเค็งโลละเก้าสิบเจ้
จ้าปลาเค็งน้องเขาเลย
ปลากระแยง
คาดเอาเจ้าตัวยังไงมา
เอาคัดเอาตัวใหญ่ด้วยนี่
จ้าโลหนึ่งป่ะจ้า
จ้า
หนึ่งโล
ถุงละสามสิบต้น ตัวใหญ่นะลูกแม่จะปิ้งขายตอนเช้า
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแห้งเก็บไม่ได้เอาด่วน
ปลาสาตะพงบอก
จ้าปลาสาอยู่บ้านนั่นช่องปลาน้องธรรมชาตินี่
อืม
คอครับ
อันนี้หกสิบก็ได้บ่ลูกมัน
มันนั้นก็ได้จ้ะว่าจะขายแปดสิบ
มันจะ
ตัวใหญ่นะอ่อนนะตัวใหญ่ลูกตัวใหญ่
โอ้ย
แม่ปิ้งขายตอนเช้าลูก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนักบ้าง
บอกคือว่าใส่ถุงมือ
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่รู้เลย โลนึงบ่แม่
ใส่ใส่อีกลูกใส่เลยใส่เลยใส่
ใส่เลยนะคะ
ใส่เลยใส่เลยตัวใหญ่ใส่เข้าไป
นี่ดิตัวนี้
โอ้ เอาของเข้าของตัวเองอ่ะ เออ
เดี๋ยวค่ะมาตั้งนี่กัน
ปลาสาหรือว่าปลาเอียง
ปลาสา
ภาษา
ปลายุสาเจ้าของบ่
ค่ะ ปลาสูบหนอง ปลาสาหมายถึงว่าสาเอานี่บอกหรือว่าปลาสาเป็นสาแม่
แมน เอาใส่อีกใส่
นอกจากบาดนี้
ปลายังเนี่ย
จ้าตะกอโลละเจ็ดสิบจ้า
ปากคอโลละ
ตัวละเจ็ดสิบ
ใส่ลูกใส่ไม่ถึงสองใส่นี่ตัวนี้ใส่
ใส่ไปสองใส่ไปสองเลย
จับมาเด้อ แม่ค่ะ แม่ค่ะป่าไหมค่ะ เดี๋ยวสองโลเลยเนาะแม่เนาะ
เอาให้เบิดรถจะเป็นหยังสองโลนี่เกี่ยวไปเฮ็ดหยังหือหยังหน่อยๆ
เออเจ้า
น่ะสองโลกว่า
เอาเทให้แม่เบิดดู
เออ สองโลเลย
ไป
ปลากระเงงสามสิบบาทได้จ้ายาย
นี่พอดี
สองโลสอง
อ่า
เก้าสองสิบแปดบ่ลูก
จ้าผสมแปด
โอเคไหม
ขอบคุณครับ
แถมให้เด้อค่ะ
นึกว่าไปจุดสะดุ้งว่างหัน
โอ้ ปลากระเงงถุงละสามสิบบาทจ้าค่ะ
นี่ปลายัง
ปลารสจ้า
ปลารถตัวนี้ถึงไม่ได้บาท
สี่สิบบาทปลารส
ปลารถตัวนี้
<laughs> ปลารสมีสองถุง
สุปลาตัวนี้
จ้า นี่เลยปลาคอ มีแต่ปลาช่อนค่ะ จากโหลจ้า
เอาสามโล
สามโลนะจ้าเดี๋ยวเราตัดให้
ปลารถตัวนี้ตาก
ล้างก็จะแยกเลยเนาะ
เอา สองโลแถวๆนี่สองอันมาถึงเลย
จ้า
ตากูเสียบกูคออยู่
แซ่บกว่าปลารส
โอ้มันขี้กันนะเธอ เบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่ง อืมเขาไม่ได้เอาโคเอาโคมาไว้แยกอันโตนี่ออก
เออขู่เป่าให้ดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เราต้องมัดกันหรือ ต้องมัดจับอยู่ข้างโคกอีกเนาะพี่น้องจับอยู่ในน้ำแล้วต้องมัดจับอยู่ข้างโคกอีกค่ะ คือข่าไม่แม่ข่าไม่ <laughs> แม่ข่าป่าไม่ เดี๋ยวเอาใส่ไปก่อนเดี๋ยวเขาก็อ้าวเก่งอีหลีเป็นป่าคอนี่เด้อค่ะ จะจะเอาตัวตายออกให้ได้
เลิศทั้ง มาตากดอก
หัวจะเอาไม้ปะนี่ อันนี้เป็นขี้กันหลาย อ้าว <laughs> ดิ่นดงดง ดิ่นดงดง
เออมัดไว้ก่อนแล้วก็ตักใหม่
โอ้ยังบ่ฮอด
อียังบ่ฮอดเด้อ
มาไปก่อนค่ะ ตัวนึงเต้นไปใส่เธอ
อยู่ในนี่แหละ
อืมจ้ะ หนังมันขี้กันเนาะ ขี้กันเนาะ เอาละค่ะ
อ่า
อ่าสองโลกว่าจ่าเบิดค่ะ
ครับ
บาทค่ะ
ตากก็ไม่ได้ซื้อปลาดุกน้ำยากินมาบ้านนี่ก็
<laughs> จ้า
ไอ้ยาย
<laughs> ขายป่าพ่อ
น้ำสามร้อย
อืม
ครับไปครับ
<laughs> มาค่ะไปขายบ้านดัดสูตรเส้นมือเนี่ยพี่น้องปลาดุกเด้บ่ไว้ป่นบ่ ปลากระเยงสามสิบบาทค่ะตัวใหญ่อยู่
ข้อยเห็นตัว ข้อยเห็นมันตัวใหญ่ตอนนั้นน่ะ
ตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่อยู่
นี่
ตัวใหญ่ตัวน้อยคะกันไป ซื้อป่าซอยนะจ้า
ข้าวอยู่จ้า
<laughs>
เสียดายของตัวใหญ่เลือกตัวใหญ่เด้มันนี่เนาะ
เนาะ แต่ว่าไม่ค่าก็ไม่ได้เลือกที่ตักเอาตักเอาเลย
มันนี่มันรวมกันบัดนี้
จ้า ตักเอาตักเอาเลย
คือว่าหมกมาขายซะดอก
บ่มีเวลานี่แหละค่ะเนี่ยหัวตะขึ้นมาจากหนอง คุณแม่อยู่บ้านแล้วมือนี้
ขอบคุณครับไปครับ
ปลาดุกปลาข้อปลากระแยงถุงเท่าไหร่คะ
จ้า ไปอย่างงี้ถุงละสามสิบบาทจ้า นี่
เอาถุงหนึ่งค่ะ
เลือกเบิ้งได้แม่เอาตัวใด
เอามาให้แม่แล้วลูก
ถุงหนึ่งค่ะปลาคอโลละเจ็ดสิบบาท
หา
ดูหาติจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ
ค่ะแม่ลีวายุบว่าไม่คิดอันซื้อนะไม่คิดนะเมื่อวานนี่ซื้อ สามสิบบาทจ้าตัว ถุงหนึ่งโอ้ยมีออกกัน โอ้ปลาดุกอ๋อดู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 
ถ้าเราไปมกขันเฮ็ดดิ ข้านเฮ็ดสมะ
ค่ะตรงนี้แล้วค่ะ หมด
ขอบ
ขอบคุณค่ะแล้วมาไม่ค่ากันไรอยู่
อืม
ผสมกันครับ
เห็นไหมสมกัน
อันนี้ปลายังเห็นเนี่ย
ปลาดุกกำลังเป็นตาแซ่บอะ
ปลาดุก ปลาดุกร้อยหกสิบบาท
เอาเอาปลาควานอ่ะ เลือกเอาตัวเอาไงเห็นนะ
โอ้ จ้า
เอาล้วนนึง
โอ้ โอ้ข้อยก็จับปลามืดมือข้อยก็ลอยไปเนี่ยเอา
ตัวน้อยแค่
จะตาเส้นเห็นบ่
โอ้ยน่ะเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้อตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่รู้จะความดีเลย
เข้าปากไว้ฮะ
ระวังไปให้กินขี้ตมมืดมือมือนี่
จะจะตาเส้นเส้น
บ้านมากล้องพุ่น
กล้องครับ
นาดำ
โอ้บ้านฟัง
น่ะจ้า
คือเอาปลาไว้ลูกพี่แม่
นี่จะตัวงามงาม
มาซื้อปลาไปให้ลูกกี้นี่
ปลาข้อปลาดุกไม่เบิด
อืม
เออเดี๋ยวตัวใหญ่
อืมอืมอืมอย่างแค่ตัวใหญ่นี่
กูหนาเบิ่งด้วยน่ะ
เอาออกเลย
นั่นนั่นนั่น
นี่จะตัวงามงาม
ตีไป
กูน่ะปลาดุกน่ะ ถามแล้วแม่
อืมอืม
จุ่มตัวใจขายเลยนะ
ตัวตายมันเพิ่งใดมันว่ามันอันทับกันมา
มันทำกันสุด
ตัวตายห้าสิบบาทเอาแม่เป็นหนึ่งเนาะ
จะไม่ให้มัน มันเก็บอ่ะ
ยังครับยังไม่ได้เก็บ
มามามาใส่ มาใส่มา
บ่บ่
พูดเลยกัน
บ่ไป
เออพูดเลยครับ
โลหนึ่งแล้วเด้อนี่ซื้อมาอีกจัง
อืมพูดเลยนะ
อืมอืมอืม โลกวนอะไร อืมโอ้ อืม เอาเอาตัวตายโลหนึ่งบ่แม่ป้า
เออจะใจรู้นี่
แต่ตัวตายกับหัวตะตายดอกอันมันกับเป้าหมามันทีกันหลาย คือเขาจะลิ้นน้ำออกเลยเถอะ เขาถือว่าจับง่ายกว่ากัน
แม่นน่ะลิ้นน้ำออกล่าง
น่าเอาไม่กันนะค่ะบึดหนึ่ง
พอให้มันได้เงิน
อืม
ตัวตายเป็นปลา
อืม อ่า
<laughs>
เท่าไรนะท่าน
ร้อยอันสาวป้า
จ้า
นี่ก็โลสองนะคะ
เออเออเต็มหมดเลย
เติมให้ไปเลยค่ะ เป็นร้อยสาวเนาะเธอเนาะเจ็ดสิบห้าสิบ ร้อยสาวค่ะ <laughs>
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะข้านขัวดูดิในร้าน <laughs> สิหาตัวตื้มให้ น้องห่อจะเต้นหลายได้อลูกแม่ให้เป็นมือไหม
อืม
สองโลเลย เดี๋ยวเราก็เอาตัวปิ่นตืม
ก็สวยไงนะ
สวยงาม
อ่า
ปลาคอโลละเจ็ดสิบ
ๆเจ็ดสิบ
ปลาดุกโลเท่าไหร่นะ
ปลาดุกร้อยหกสิบบาทจ้าปลาดุกนะเอาเลยปลาดุกอุย
ปลาดุกร้อยหกสิบปลาดุกนะ
ลูกอุ้ยแท้
ปลาดุกอุย
จ้า
ยำพืดๆพุ่นน่ะป่นครับ
ปลาดุกอุยบ้านเฮานะ
ปลาดุกงาม
จ้า นี่ตัวยังไง
นี่ปลาคอสนะ
ปลาคอเอาจักโลจ้ะเอาเบิดนี่บ่
โอ้ถึกเหมาพอดีค่ะลูกค้า
มีจักโลสั
เดี๋ยวเราเสริมสิอันตั้งให้เด้อ
เดี๋ยวเขาได้เอาเบิดเนาะ
สิได้ประมาณเจ็ดแปดโลนี่นะ
เจ็ดแปดโลสนะสม
กำลังงามเจ็ดสิบบาทหนึ่งจ้า
เอาจักโลนะสมเดี๋ยวจักโล สามโลเนาะ
สามโล
จ้า
อืมแถมอันนี้ให้แล้วก็
ปลาดุกบ่บ่ครับ
ปลาดุกแล้วยังอยู่
ตายยังไงบุ ตายแล้ว
โอ้
แต่ว่าเห็นปลาดุกน่ะสิเสียใจได้จังนี่ตัวยังไง
ล่ะสองโลแต่ว่า ปลาบูกินบ่ไม่ป้าน่ะ
เย็น
ปลาปลาบูกับปลาข้อนี่เอาผสมกันเลยบอกว่าถ้าปลาข้อก็
ผสมกันเลย
ผสมกันครับสามโล
ของหน้าสองโลนบ่
สองโล
แม่นครับ
ร้อยหนึ่งข้างแล้วบ่
ให้สองโลเครื่องคุณล่ะ
ข้าง
อืม
ตัวนี้เลย
อืม
เออ
อืม ว้าให้หิตูนเลยเนาะ
มีอยู่
มีอยู่ท่าน
โอ้หิตูนตัวนะ
มีน้ำมีบ่
อืม
อืม
เออ
นี่
ได้ครับ
ได้ได้
แปด
ได้ครับ
ได้ได้
โล อันนี้ถุงสามโลรวมกับปลาบูน
ได้
อืม
เออนี่สามโลแล้วอีกหนึ่งสามโลอีก
ละ
แล้วก็สองโลอีก
มีสามโลเนาะ
ผู้ใดผู้ใด
แขนคนตื้มอยู่คนค่ะคนสวย
จ้าเติมทุกถุง
คนเบอร์ละไป
อืม
เอาลง
ผู้หนึ่งก็สามผู้หนึ่งก็สองบ่
เอาลง
สามสามสองเป็นแปดโลปะเนี่ย
อืม โอ้ย
เอาหัวใส่แม่ค้าแล้วเอาเอา
ฮะ
โอ้หัวไหลหัวไหลหัวไหล
เอา
ว่า
ตักกันเถอะ โอ้ยตักง่ายก้น
ประมาณเจ็ดแปดโลคนนี้น่ะปลาอยู่นะ
ก็ดีหมดละเนาะโลโลหนึ่งกันได้หลายหลายบอกกันไหม
เบิดพอดีนะเพิ่น
ฮะ
ปลาดุกโลละร้อยหกสิบป้า
ได้หลายที่ปลาได้ได้หลายที่นะ
พอเจ็ดสิบบาทปลาน้องเลยจ้า
ผู้ใดผู้ใดเอากระยาได้คนจะสั่งไว้นี่มาได้นี่ได้ ยินบ่ เจ็บแม่แม่ ไปบอกหลานเสือดันต่อมาให้หน่อยอยู่ปากกล้องนะ ปลาอยู่บ้านอีแลนต่อมาให้เยอะใช่นะ
<laughs>
นี่อยู่ จำแจ้งเนี่ย นิดเดียว
สั่งถึงโลเถอะ
อืม ปลาคนสูบนี่ถ้าตัวงามเนี่ย
อีก อีกครึ่ง
ไปลืมเบิ่งเสือข่อยคือใส่สีมาถือแค่มือนี่
อีกครึ่งโลอันนี้
อืม
ห่วยบ่แล้ว
โอ้ไงแล้ว
ยังกลัวคอยอยู่
อืม อืม เสือข่อยข่อยลืมครับว่าข่อยจะมาขายปากข่อยจะใส่สีขาวปะเนี่ย
เอาแล้วสวมอันถือไปเลยเดี๋ยวค่อยห่อกลับก็ได้
อืม
มันก็แบบ ต่อไปยัง
อืม อืม คันเพิ่นอยากได้ใส่ใหญ่ๆก็มีเด้อจ้าโลละร้อยเก้าไอ้โลละร้อยแปดสิบบาท
ตัวซ้ำ ตัวหนึ่งโลโลเจ็ดขีดตัวหนึ่ง
แม่นมันอยากกินใส่ใหญ่
มึงเอานี่แม่บ่ แม่ไปกินข้าว
ตัวละโลกว่า
ไปพากันไปกินไปอีแม่ไปกินข้าวไป
ยังหมดแล้วบ่เนาะ พัตตามี
เออว่าตรงนี้เรา
อืม
กินข้าวก่อนแล้วก็มาเล่นน้ำ
พัตตามีทางนั้นก็ขายทางนั้นก็ขายคือกันนี่แหละลืม
ผู้โทรหามัน
ว่า
เดี๋ยวครับแป๊บนึงเดี๋ยวโทรให้ครับ
อืม
เอาด้วย
เออ
โอ้นั่นถามเพิ่นด้วยว่าอันว่าสิโลน่ะเขาสิ
ไปก็มาเล่นน้ำตาตาด้า เขาไม่ยังงูบอก
เฮ็ดหลอดส่งไปลูกสาวเขา
นะมึงเคยดู
คุณประเทศนอกคุณ
โอ้ให้
เดี๋ยวโลเครื่องใช่ไหมนี่
เงินบ่
เออโอเค
อืมเขาบ่รู้
แน่แน่แน่
เอาขึ้นมารับกัน
โอ้ย
เอาไปค้างรถดิเนี่ยคันนั้นเพิ่นยังไม่มาเอานะไอ้นังเตนเอาไปเลยนี่
แยกกันเลย
ได้ครับ
เออ
ที่ไหนล่ะ
ไทยพาณิชย์
ลูกค้าโอนไหม
ลูกค้าโอนค่าเพราะว่าถือเหมาเมิดแล้วเหลือแต่ปลาดุกปะเนี่ยค่ะ
ยัง
แปดแปดเจ็ดจ้า
ลูกคนนี้เนี่ย
สองสามสามค่ะ
กินนะ
ไปแล้วเด้อ
แกงเส้นน้องไม่ส้ม
เลือกกันนะลุงเลือกกันนะ
ครับฝากกันแย้งครับ
เอาแม่เอาปลาไปไว้แม่
อืมขออยากเปลี่ยนนี่เบ้างสิเปลี่ยนอันนี้ ค่ะปลาดุกกันค่ะ
ครับ
แกงให้ประคมบอกว่า
ร้อยหกสิบบาท
ลุกไงลุกน้ำครับลุกนา
ลูกไงลูกงานอยู่เด้ไอ้แมมอยู่ตลาดมันอันโลเขาเนี่ยโลเก้าสิบร้อยเก้าสิบอ่ะเธอ โอ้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 
ปลากระแยงเท่าใดปลากระแยง
ปากกระยังสามสิบบาทถุงหนึ่ง
ทุ
ปลากระแยง ปลากระแยงเลยค่ะ
พัดเพชร พัดเพชร
ย่านนะมาเถอะคือย่านนะ
ย่านยกห่าง อืม
ถุงใช่ครับ
ถุงก้อนค่ะ
โลสามหา
ถุง
ถุงละสามสิบบาท โอ้ยังไม่ได้หลง
เย่ใช่ไหมอันไหนเย่อีก
อืม
อันไหนเย่เย่อันไหนจะได้ตังค์
<laughs>
ไหน ไหน ไหน
เออเหลือ คือติไปอยุบุเนี่ยไอ้สอน ค่ะโลกว่าแล้วนะคะแถมให้อีกห้า
อะไร อ๋อกับข้าวหนูเดี๋ยวแม่ต้มต้มให้มันอ๋อแล่นนี้แล้ว
อืม คือป่ะคนละสองแล้วพอดีหมดจ้า
เอาฮัท
เบิ้ง
ไอดี
เออรถกันเลย
ไอดีเอาตัวอะไร ไอดีเอาตัวอะไร
ลูกค้าเมาปลากระแยงจ้า เป็นอัน
ตัวเย็นแม่ของ
ร้อยสาวจ้า
ไอดีว่าสีชมพูสันว่า
หนึ่งร้อยสาว
สีชมพูสันว่า
ฟังครับก่อน
สีชมพูว่า
จ้า
เก้าสี่เก้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาให้นกออกทำไม
ให้
ขอบคุณครับไปครับ
จะย้อยสิ
ค่ะ
กับข้าว
ปลาแย้งเบิดแล้วเถอะเหลือแต่ปลาดุกเนาะ
ปลากระแยงกับมดแล้วค่ะแล้วจะปลาดุกปะนี่เดี๋ยวเลาะไปในบ้านนี่ละบึดหนึ่งก่อนค่ะ
นะครับ
อืม ตายตาย ในค่าไหม
ยาย ก็ได้หยังน่ะ ฮะ ก็ได้หยัง
โอ้ยว่าแถมให้แล้วได้หลาย
เขาว่า เขาก็ได้หยังวะ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
เออ
ลบกล้องกัน
เอามาร้อยซาวค่ะ อ่า
ไป
อ้าวคนละ เปลี่ยนกันเหรอเนี่ยกระมังกับถัง
ซ้อนบอกหวย
ไปครับ
เมดเกียงพี่น้องเมดเกียงแล้วค่ะเจ้าสุดท้ายแล้วพอดีค่ะ
บ้า
หมดแล้วเดี๋ยวเขากลับบ้านเขาเนาะค่ะไปบันนะพี่น้อง
เบิดแล้วครับพี่
หมดละพี่น้องเก็บไว้กันค่ะโอ้ไม่รู้ว่าขายปลามวนปะนี่ละกะเปื้อนปะนี่เนาะเถอะเนาะแล้วเสริมกับสิบ้านนั่นดอกเด้อค่ะได้กำไรอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าป่าเขาเองเนาะค่ะก็สิได้เอาไปเอาไปไว้ค่าน้ำหมอกน้ำมันนั่นแหละ เนี่ยมันก็ได้กำไรอยู่เพราะว่าเขาไม่ได้เอามาหลายขายส่งกันหลายเพราะว่าย่านอันย่านม้าคำก็เลยขายให้แม่ค้าเพิ่นไปเลยอยู่หนองค่ะก็สิเก็บไว้เนี่ยได้เงินอัน สองพันอยู่ได้เนี่ยเนาะเนาะ
แม่น
ได้เงินสองพันอยู่เด้อค่ะเพราะว่าลูกค้าโอนหกร้อยกว่าบาทเนาะค่ะอยู่นี่กับพันสามพันสี่ได้เงินสองพันอยู่ดอกค่ะพี่น้องได้ค่าน้ำมันค่ะแล้วก็ยุบุญก็ได้เงินโอ้หลายพันอยู่เพราะว่ามันเป็นป่าขายทรงเนาะค่ะจังใดก็สิเอาไว้สักนี่แหละเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ่สวัสดีครับ
เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ